คุณชายอดัมอวยพรวันเกิดพี่สาวซึ้งแข็งแรงแล้วพร้อมบริจาคสิ่งนี้ให้ วันนี้ วันที่ สิบสาม ตุลาคม หกหก เป็นวันเกิดของคุณหญิงแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคน ทางด้านน้องชาย คุณชายอดัม หรือหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคน ล่าสุดคุณชายอดัมได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอดอดามี่เผยภาพวัยเด็กของตนและคุณหญิงแมงมุม พร้อมข้อความอวยพรวันเกิดระบุว่า ดีใจที่หลังจากแมงมุมผ่าตัดเสร็จก็คุยโทรศัพท์กันได้นะ ดีใจที่แมงมุมดีใจกับน้องชายคนนี้เสมอ ต่อให้ทั้งโลกจะยินดีกับเราแค่ไหน มันก็ไม่เท่าคนที่โวยวายน้องชายและเคี่ยวเข็นมาตลอดให้น้องชายได้ดียิ้มได้หอรออกอวันนี้เดี๋ยวจะคือ เอ็นไปหานะ แต่เดี๋ยวรอของขวัญแป๊บเดียว กำลัง import มาจากเมืองนอกอยู่ วันเกิดอีกครั้งอีกปีเดียวก็จะสี่สิบแล้ว แป๊บแป๊บเราสองคนพี่น้องก็เข้าสู่วัยรุ่นเสียแล้ว ฮ่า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 ดังนั้นวัยรุ่นต้องสุขภาพดีนะ ต้องไปหาอะไรกินกันต้องไปเที่ยวแล้วหาอะไรมาฝากน้องชาย ต้องจัดปาร์ตี้วันเกิด และต้องทำอะไรอีกหลายๆอย่างด้วยกัน รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ารักมากๆ รู้แหละถึงจะเจอกันไม่บ่อย เพราะอยู่ตัวติดกันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว คิดถึงพี่สาวเสมอนะ แข็งแรงเมื่อไหร่ก็มาเอาไตไปด้วย น้องชายพร้อมให้เสมอ ดีกว่าเอาไปเก็บเหล้าอยู่แล้ว ฮ่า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  Happy birthday sis always love you นา